สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้เรามายืดเส้นยืดสายต้อนรับวันทำงานกับหนึ่งโชว์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในงานมหกรรมครบรอบ สี่สิบห้า ปี ไทยทีวีสีช่อง สาม ความสุขบุกโลก อ้าวคู่จิ้นคู่แดนซ์ณเดชน์ญาญ่าพร้อมแล้วค่ะ เราไปจับตาดูความหวานของพวกเขากันดีกว่า
เป็นจังหวะแดนซ์ที่ทำให้คลื่นหัวใจสั่นเกือบ สามสิบสาม ริกเตอร์ เมื่อคู่จิ้นบรรลือโลกอย่างพระเอกณเดชน์คูกิมิยะและนางเอกญาญ่าอุรัสยา มาซ้อมเต้นเพลงลูกทุ่ง เตรียมโชว์ในงานฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีช่อง สาม ความสุขบุกโลก งานนี้แค่เห็นสเต็ปโยกย้ายสะบัดสะโพก ก็ professional ซะจนหางเครื่องเต้นตามแทบไม่ทัน แถมยังกักทีเด็ดท่าเต้นสุดฟิน เก็บไว้เซอร์ไพรส์แฟนๆในวันจริง รับรองติ่ง เอ็น วาย ได้เห็นแล้วจะต้องกรี๊ดจนตัวสั่นริกริกเขินอายม้วนหลายตลบอยู่ล่างเวทีแน่นอนค่ะ
อยากเห็นอะไรบ้างคะในงานบอลช่องสามคะ
โอ้โหผมอยากเห็นนะครับผมแฟนๆทุกคนนะครับไปร่วมกิจกรรมกันไปร่วมสนุกกันกับงานนะครับฉลองมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่องสามนะครับผมก็อยากไปรับรองว่าสนุกมากๆนะฮะ
นะ
บัตรก็ฟรีนะครับของเรามาในธีมที่แบบว่ามันๆครับ
พี่ณเดชน์ อ่ะฮะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะครับผมราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะสำหรับงานนะคะฉลอง สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่องสามนะคะความสุขบุกโลกใช่ค่ะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะไปร่วมชมกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีอีกหนึ่งบิ๊กโปรเจกต์มาบอกกันนะคะ นั่นก็คือการเจอกันของหนุ่มหมากปริญแล้วก็สาวยาย่าในละครเข้มข้นเรื่องคลื่นชีวิต ขอบอกเลยค่ะว่าหนุ่มหมากกับสาวยาย่าเจอกันเนี่ย พลังเคมีทะลุจอเลยทีเดียว อืมไม่ธรรมดาจริงๆ
หลังจากที่ได้เสร็จสิ้นการ fitting ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้จัดยอดฝีมือพี่ดาหทัยรัตน์นำทีมนักแสดงนางเอกญาญ่าอุรัสยา หมากปริน หลุยส์สกอต เต้ยจรินพร มาสุจันยางกุลดี นิชาณัฐนิชาบวงสรวงละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องคลื่นชีวิตท่ามกลางความตื่นเต้นของแฟนคลับที่ปะปนนักข่าวมาให้กำลังใจถึงสตูดิโอช่องสามหนองแขมโดยเรื่องนี้ความโดดเด่นของ character แต่ละตัวไม่แพ้ใครเพราะเล่นเอานักแสดงแต่ละคนต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทอย่างนางเอกสาวยาย่าที่เล่นเป็นดาราสาวเปรี้ยวมั่นสู้ชีวิตจากปมครอบครัวและเป็นเหตุที่ทำให้พระเอกหมากต้องเจอมรสุมชีวิตทำให้ต้องปะทะคารมกันบ่อยๆนอกจากจะเห็นการพลิกบทบาทของเต้ยภรรยาขี้หึงของหลุยส์แล้วยังมีนักแสดงอื่นๆที่มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวอย่างเนยโชติกาบัววันสิริพริมพริมาโดยจะเริ่มเปิดกล้องหลังวันสงกรานต์นี้ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้ติดตามพวกเรา ทั้งสามคู่ด้วยนะครับว่ามันจะมีความน่าสนใจตรงไหนครับผมฝากด้วยคลื่นชีวิตครับ
ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำเอาผู้โชคดีจากการเข้าร่วมกิจกรรมเลือดมังกรขอพรออนทัวร์สาวกของเฮียจูกับอาจิ๋มฟินกันไปทั่วหน้าเลยค่ะเพราะงานนี้นอกจากทางไทยทีวีสีช่องสามจะพาไปร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียนรู้วิธีรับมือและแก้ไขปีชงกับสินแสชื่อดังอาจารย์คทาชินบัญชรที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารโดยมีสองหนุ่มหล่อจากละครเลือดมังกรตอนเสือหนุ่มโอและหนุ่มปาร์คมาให้การดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วทุกคนยังได้ร่วมกันนมัสการพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือหลวงพ่อทองคำเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและบุคคลที่รักอีกด้วยฟินงานบุญก็ไปต่องานบ้านชิลๆนั่งกินโต๊ะจีนหรูกันที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรีดสลบกระทบไหล่พระนางอนันดาเอเวอริงแฮมกับคิมเบอร์รี่ที่ควงกันมาชวนจิ้นสุดๆโดยมีเซอร์ไพรส์สุ่มผู้โชคดีสองคนจากทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนให้ได้นั่งร่วมโต๊ะอาหารกับทั้งคู่มีพระนางหน้าไม่หมวยปรนนิบัติพัดวีกันแบบช็อตต่อช็อตต่อด้วยการถ่ายรูปคู่กันแบบเนื้อชนเนื้อเอ้ยบอกเลยว่าฟินเวอร์ใครที่พลาดกิจกรรมครั้งนี้ไปรอติดตามร่วมสนุกกันให้ดีกับซีรีส์เลือดมังกรอีกสี่เรื่องรับรองว่าแซ่บลืมเช่นกันค่ะ
ดีใจนะคะที่แฟนคลับก็ติดตามดูผลงานของเราอะไรเงี้ยวันนี้ก็มากันอบอุ่นมาก ก็จะมีเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น feel chill ๆสบายๆแต่ชอบ part นี้สุดคือตอนตอนกินข้าวเนี่ยชอบ
เราใกล้จบแล้วเนาะจันทร์อังคารนี้ก็ก็จะอวสานแล้ว แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นี้นะฮะเพราะว่าเลือดมังกรเนี่ยมีอีกตั้งสี่ภาค
มียูเข้าไปในเรื่องอื่นด้วย
ซึ่ง ใช่ใช่กิจกรรมเหมือนกันไม่ใช่แค่เรา
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะก็ต้องติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมกับพี่ติ๊กกับพี่แอนดิวกับพี่เคน
พี่เจนนี่
กับพี่เจนนี่ พี่บอย พี่บอยหนวดฟูเฟิร์ม
พักทำคดีกันแป๊บในละครสะใภ้สายลับพระนางสองคู่เฟิร์สเอกพงษ์แคทรินยาปอมปณิธิและมิเชลเบอร์แมนก็ขอผนึกกำลังกันมาทำกิจกรรมดีๆบันทึกเทปร้องเพลงวันเกิดทางไทยในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อนำออกเผยแพร่ให้สาธารณชนรับทราบและนำไปใช้กันอย่างแพร่หลายช่วยๆกันนะคะเพลงวันเกิดภาษาไทยทั้งภูมิใจและน่าฟังมากๆค่ะ
เกิดเราจะร้องเพลงอวยพรว่า วันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดใดได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนนานครับผม
ตอนนี้เราไปลุ้นความรักของนายพลบและวันวิสาในละครเลือดมังกรตอนเสือกันค่ะ อื้อหือกำลังบู๊ผสมรักได้สุดเหวี่ยงเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้หมดเวลาของหวานแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ